ถนนหลวงพ่อ
ถนนหลวงพ่อเดี๋ยวพาไป
หลวงพ่อ
พาไป Your FC.
The beach นะ
I love it here. I mean, I've never been here, but I love it here in Thailand.
Go ahead, baby. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้กิ๊กกับไทเลอร์อยู่ที่
ภูเก็ตนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ต
ไทเลอร์เคยไปคาปี้แต่ไม่สนุกนะครับ ฝนตก4 วัน ใช่ไหมฝนตกทุกวันครับ 4 วันไทเลอร์กลับบ้านโอ้ย
ใช่ อ่าฮะ มันไม่ได้มาเลย
ไม่ได้มาเที่ยว
กิ๊กก็เลยจะพาไทเลอร์มาแก้ไขประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับภาคใต้สักหน่อยนะคะ อยากจะให้ไทเลอร์ได้รู้ว่า เอ๊ะ นอกจากภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วเนี่ย ภาคใต้น่าเที่ยวมากๆ
ไทเลอร์คิดว่าภูเก็ตมี FC เยอะ เพราะว่าไทเลอร์เดินเล่น
ไทเลอร์เดินเล่น
1 ชั่วโมงเดี๋ยว1 ชั่วโมงเจอ20 FC แล้ว1 ชั่วโมง
ตื่นเต้นมาก คือไทเลอร์ได้นอน2
ใช่
ชั่วโมง แต่ไทเลอร์ไม่ยอมนอนต่อทุกคน ไทเลอร์อยากจะลงไปเจอกับ FC นะคะ ลงไปเดินประมาณ3 รอบได้แล้วนะ
อันนี้อย่างครับ เฮ้เอาอันนี้กับอันนี้ครับ นิดหน่อยครับ เอาข้าวเหนียวมีที่นี่ไหมครับ
อ๋อที่นั่นมีข้าวเหนียวด้วย
พระ
เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป
ตลาดชื่ออะไรครับ
แล้วอ๋อเป็นละถนน
ถนน
อะไรถนนฉลองเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
ร้านแม่ตานั่นชื่อถนนอะไรอะ
อ๋อ ถนนหลวงพ่อ
ถนนหลวงพ่อเดี๋ยวพาไป
หลวงพ่อ
พาไป Your FC
FC
fan club. I'm your fan club.
ไทเลอร์อยู่ที่ภูเก็ต2 ชั่วโมงแล้ว เจอ FC เยอะแล้ว
เจอ FC เยอะแล้ว
<laughs> 2 ชั่วโมงเจอ FC เยอะแล้วโอ้มีอาหารเยอะนะ
All these government workers, civil servants come and eat here.
Hey, I'm Rose Mango from the Mango Tree Restaurant.
Sticky rice
I have this is local food. It's mango sticky rice.
and pork ring.
You know. Yeah.
บ้านแม่ตาด is also famous for Phuket food.
Okay, you ready to go meet more FC?
ครับ ไป
ไป
มาจากภูเก็ตเหรอสุราษฎร์ธานีชื่ออะไรครับ เอยินดีที่ได้รู้จักนะ Nice to meet you too. สวัสดีครับ โชคดีครับ
ขอบคุณนะคะ โชคดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เดินมากันที่ย่านโอทาวนะคะทุกคนกำลังจะไปหาร้านอาหารกินกัน You wanna go in?
Yeah, whatever.
Let's go. ค่ะ
ขอบคุณครับ
มาแล้วทุกคนอาหารของเราวันนี้นะคะ
ครับ
กินก็คือหิวมาก เพราะว่าเพิ่งเดินออกมาจากโรงแรม เราก็เลยเลือกร้านแรกที่เราเห็นเลย ชื่อร้านว่าลงข้าวนะคะ
Thai food or Chinese food?
This is Thai food and Chinese food. Yeah, you wanna know what is that one?
What is that one? Yeah, what is this one that looks really good?
อันนี้คือ That one is หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
อะไรนะ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
หมูกรอบ Good. But it's not spicy. I thought it was gonna be like all the color made it look like it's gonna be like crazy spicy. It looks like what like the demons eat this.
หมึกผัดน้ำดำ
This is good.
เรียบร้อยนะคะทุกคน
Want the check bin?
เช็คบิล
เดินเล่นครับ
ที่ทำพิซซ่าขายใช่ไหม
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ทำไมตัวจริงหน้าเด็กสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยหน้าเนียนมากเลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วหน้าไม่เหมือนนู่นเลยหน้าเล็ก
เราไม่เหมือนในคลิปค่ะ
อ่าสวยเลย
ได้ ถ่ายตรงไหนดีเอ่ย
แบบเก่งมากเลย
Lucky life, yeah.
What you doing, baby?
Fitting my watch.
อ๋อให้ซื้อนาฬิกามาจากอเมริกาแล้วมันไม่พอดีนะคะ ก็เลยมาปรับสายที่ไทย
Maybe I'll buy another one, huh?
เนี่ยเอาวะทุกคนเมื่อกี้ FC น่ารักมาก FC เจอหลายคนแล้วนะคะ แต่ว่ามีคนหนึ่งที่เขาเข้ามาคุยกับกิ๊กเขาบอกว่าเนี่ยเขาโชว์โทรศัพท์ให้ดูว่าโทรศัพท์เขาอะมีไว้แค่รับสายกับโทรออกเท่านั้นนะ แต่ว่ากิ๊กอะทำให้เขาต้องไปซื้อ iPad มาเลย <laughs> ซื้อ iPad มาเพื่อมาดูคลิปกิ๊กคนเดียวนะคะ น่ารักมากๆเลย สวัสดีค่ะ โอ้
Hello.
water fell on me.
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
Patong.
ไม่ใช่ พูดใหม่ Say it again.
Huh? We're gonna go Hat Patong. ฮักพะทอง
หาด
หาด
ป่าตอง
ป่าตองหาดป่าตองครับ
ใช่
จะไปหาดป่าตองนะครับผม ไปไหน อ๋อ ไปที่ไหนใช่ไหม อ๋อ อ๋อ
Okay, let's do it again. ไปไหน
You gotta say ไปไหน
I just did.
โอ้โอเค
ไปไหน
ไปตอง
<laughs> Where are we now, baby?
โคกไม่มีน้ำตาลครับ
ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนไทเลอร์ตอบว่าโค้กไม่มีน้ำตาลครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หาดป่าตองนะคะทุกคน อยู่ตรงศูนย์กลางเลย เดี๋ยวเราเดินเดินไปตรงชายหาดกัน What did you just say?
สวัสดีครับ เอามะพร้าวหนึ่งตัวครับ
เอามะพร้าวหนึ่งตัว มะพร้าวเรียกเป็นตัว
โอ้ professional นะ
50 บาท
How do you say cut like on like cut your finger?
ฟัน
ฮะ
ฟัน
Fun?
Yeah.
เคยฟันไหมครับ
อ๋อเคยฟันมือตัวเองไหม
<laughs> ไม่เคยโอ้ยดีมาก
Hold on. Hi tourist.
ติดตามเยอะ ขอบคุณมากครับ มาจากภูเก็ตเหรอ ภูเก็ตนี่
Hey baby.
Yep.
How do you feel being back in Thailand and being on the beach now?
I love it here. I mean, I've never been here, but I love it here in Thailand.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทย
Are you from Phuket? Yeah. Born and raised? Yeah.
Why they call you black? Skin?
No, you're no black man.
Ah.
Holiday? ใช่ This is my first day, and then we have four more day, and then we go back to Bungkan. Yeah.
ขายดีนะ
ครับผม
ครับ อย่างนะ
1,700 บาท มาเหรอครับ โอ้ยสปีกไทยเป็นคนไทยนะ
ตื่นตาตื่นใจมากทุกคนกับไทยคราวนี้ เพิ่งเคยมาภูเก็ตนะคะ ประเทศไทยเราก็คือเจริญมาก ได้เพ
ได้พี่
ได้เพ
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 Means like anything. Means
ทุกอย่าง
Yeah.
ทุกอย่างได้เพ
ได้พี่
หืม
พัดพื้นแล้ว
พันพือ
พัด
พันพือ
อะไรนะ
It's like what? How?
วัดพือ
พันพือ
พันพือ
แล้ว
พันพือเหลา
โมโด
โอเคเนี่ยครับ
หมอมูโร
เนี่ยครับเดี๋ยวเนี่ยเลี้ยวขวาตรงเนี้ยครับผมข้างในเนี่ยจะเริ่มเป็นตลาดแล้วอันนี้เนี่ยครับ
ตรงเนี้ยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ เห็นละเห็นคนเยอะแล้ว ทุกคนเมื่อกี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตกใจมาก เพราะว่าพวกเราอะนั่งรถมาจากป่าตองใช่ไหมเพื่อจะมาลงใน downtown นะคะ ก็คือเมืองเก่า แต่ว่าคือรถมันติดมากแล้วแท็กซี่ที่มาจากป่าตองเขาก็คงอยากจะกลับ เพราะว่ามันติด เราก็เกรงใจเราก็เลยลงเดินข้างถนนนะคะ ก็ลงมาเดินได้สักพักหนึ่งเดินได้สองสามก้าวด้วยความที่รถติดเนาะก็มีรถคันหนึ่งเปิดกระจกลงมาแล้วก็ถามว่าพี่กิ๊กกับไทเลอร์ใช่ไหมครับ ก็คือได้ติดรถกับแฟนคลับมาลงที่ตลาดนี้แล้วแฟนคลับน่ารักมาก FC ก็คือพามาส่งที่ตลาดเลย ระหว่างที่ขับรถมาก็เห็นว่าเออมันไม่ได้ใกล้อย่างที่เราคิดนะ <laughs> เราไม่สามารถที่จะเดินมาถึงที่นี่ได้อย่างที่เราคิดครั้งแรกนะคะ
น่ารักโอเคเท่าไหร่ครับ โอ้เด็ก
Okay. Hello.
ข้าวเหนียวปิ้ง
เอาสิครับผม
พริกเผา Seafood sauce. Gosh.
Just try it right here.
Showing this.
Mm-hmm.
Oh my god. Not spicy.
Don't come close to me, baby. Okay.
Yeah, that's really good. Really fresh. Go ahead, baby.
Mm.
How much for one?
เป็นไง
Pretty fucking good.
That's good อ่ะ
Roy nut.
ร่อยนัด <laughs>
Roy nut. $1.08.
อือฮึไทเลอร์ไปได้โอนิกิริมานะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่น
Smells really good. Smells like the sauce that you dip sushi in.
เทริยากิ
Yeah.
เป็นข้าวจี่สไตล์ญี่ปุ่น ไทเลอร์ไปถามเขาว่าเป็นข้าวจี่หรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่ข้าวจี่ อร่อยไหม
Oh yeah.
อืม อร่อย อร่อย
Wow. That looks like your type of thing right there, baby. Maybe.
ไม้ละ25 บาท Oh, you will.
Wow.
ไทเลอร์งงนะคะมันคืออะไร It's like a bunch of herbs wrapped with like caramel.
Like candy.
Mm-hmm. They go on the other side.
สวัสดี ครับ อันนี้อีหยังครับ
Beef.
เนื้อ
ไทเลอร์ได้อะไร
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง อืมแซ่บปะ
แซ่บ
กรอบไหม
99% That's really sweet. I like this one.
อ่าฮะ
ร้อยนัดร้อยนัด
นั่นก็คือวันแรกของพวกเราที่ภูเก็ตวันนี้นะคะทุกคน เราจะอยู่ที่นี่กันอีก 4 วันนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตแน่นอน ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ